สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ตอนนี้ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดมุมมองใหม่ๆ กับเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิตเรา นั่นก็คือการพัฒนาตนเองครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้บ่อย แต่เคยสงสัยไหมครับว่า จริง ๆ แล้วการพัฒนาตนเองคืออะไร แล้วมันสำคัญกับเราขนาดไหนคำตอบก็คือ การพัฒนาตนเองคือกระบวนการที่เราตั้งใจปรับปรุงตัวเอง ทั้งในเรื่องความรู้ ทักษะ และทัศนคติ เพื่อให้เราเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอยู่เสมอ ในยุคนี้นะครับ โลกเปลี่ยนเร็วมาก การที่เราหยุดนิ่งเท่ากับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราเข้าใจหลักการพัฒนาตนเอง และค่อยๆทำไปทีละขั้น เชื่อผมเถอะครับ เส้นทางสู่ความสำเร็จมันจะใกล้กว่าที่คิด วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาฟัง 7 แนวทาง พัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จที่ผมนำมาฝากกันครับ ข้อที่ 1 เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่าปล่อยให้ตัวเองติดอยู่แต่ใน comfort zone ครับ ลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่คุณสนใจ เช่น เรียนภาษา ทำอาหาร เรียนเขียนโค้ด หรือแม้แต่ฝึกทักษะ soft ๆอย่างการฟังอย่างลึกซึ้ง ทุกครั้งที่เราเรียนรู้ เรากำลังขยายขอบเขตศักยภาพของตัวเองครับ เพราะการเรียนรู้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิต ลองนึกถึงชายคนหนึ่งที่ตอนเด็กเคยถูกครูบอกว่า เขาไม่มีวันไปได้ไกลในชีวิต เขาถูกไล่ออกจากดิสนีย์เพราะไม่มีความคิดสร้างสรรค์พอ แต่ชายคนนั้นไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดพัฒนา ในเวลาต่อมา เขากลายเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการ และนักสร้างฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก เขาคือวอลต์ ดิสนีย์ครับ วอลต์ ดิสนีย์ไม่ได้เรียนแอนิเมชันในมหาวิทยาลัยดัง แต่เขาเริ่มจากการวาดรูปเล็กๆ ในห้องเล็กๆ ลองผิดลองถูก เรียนรู้จากความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธ เขาใช้โอกาสนั้นเป็นบทเรียน และเรียนรู้สิ่งใหม่เสมอ จนวันหนึ่งมิกกี้เมาส์ก็ถือกำเนิดและสร้างอาณาจักรที่ไม่มีใครเทียบได้ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเนลสันแมนเดลา เขาถูกจำคุกถึง 27 ปี เพราะอุดมการณ์ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม แทนที่จะหมดหวัง เขากลับใช้เวลาในคุก เรียนรู้ภาษาของฝ่ายตรงข้าม ภาษาแอฟริกันส์ เพราะเขาเชื่อว่า ถ้าคุณพูดกับใครด้วยภาษาของเขา คุณกำลังพูดกับหัวใจเขา การเปิดใจเรียนรู้ของแมนเดลาไม่ใช่แค่การเพิ่มทักษะ แต่มันคือการสร้างสะพานแห่งความเข้าใจ ที่ทำให้เขากลับออกมาจากคุก แล้วกลายเป็นประธานาธิบดีที่นำพาประเทศให้เดินไปสู่การปรองดอง แล้วเราล่ะครับ วันนี้เราได้ลองออกจาก comfort zone แล้วหรือยัง การเรียนรู้สิ่งใหม่ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเสมอไป อาจแค่เริ่มจากฟังพอดแคสต์วันละตอน อ่านบทความวันละหน้า หรือฝึกทำอาหารจานแรกในชีวิต เพราะทุกครั้งที่เราเรียนรู้ เรากำลังเปิดประตูบานใหม่ให้กับตัวเองจำไว้เสมอว่า คนที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ คือคนที่ไม่มีวันหยุดเติบโต หากคุณพร้อมเปิดใจแล้วลงมือแม้เพียงเล็กน้อย วันหนึ่งคุณจะหันกลับมา แล้วขอบคุณตัวเองว่า ดีแล้วที่วันนั้นฉันกล้าเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ ข้อที่ 2 ตั้งเป้าหมายให้ชัด เป้าหมายที่ชัดเจนเหมือนเข็มทิศชีวิตครับ จะดีแค่ไหน ถ้าเราตื่นมาทุกเช้า แล้วรู้ว่าเรากำลังเดินไปทางไหน ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อน เช่น อ่านหนังสือให้จบเดือนละหนึ่งเล่ม แล้วค่อยขยายเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ลองจินตนาการว่าคุณอยู่กลางทะเลกว้าง ไม่มีเข็มทิศ ไม่มีแผนที่ ต่อให้คุณพายเรือเก่งแค่ไหน ก็ไม่มีวันไปถึงฝั่ง การใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายก็เป็นแบบนั้นครับ มันเหนื่อยแต่ไม่รู้จะไปถึงไหน และไปเพื่ออะไร เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงชายคนหนึ่งชื่อว่าอีลอน มัสก์ ตอนเด็กๆ เขาเคยบอกตัวเองว่าอยากช่วยแก้ปัญหาสำคัญของมนุษยชาติ เขาตั้งเป้าหมายไว้ 3 เรื่องชัดๆ ตั้งแต่ยังวัยรุ่น 1. พลังงานสะอาด 2. อินเทอร์เน็ตที่เข้าถึงทุกคน และ 3. การพามนุษย์ไปอยู่ดาวดวงอื่น ฟังดูเวอร์ใช่ไหมครับ แต่ลองดูวันนี้ครับ เขาทำเทสลา เขาสร้าง SpaceX เขาทำ Starlink ที่ให้เน็ตฟรีบนฟ้า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุดในโลก แต่เพราะเขามีเป้าหมายชัดที่สุด ทุกครั้งที่เจอวิกฤต เขาไม่ได้สเปะสปะ แต่ถามตัวเองว่าสิ่งที่ทำอยู่มันพาเราเข้าใกล้เป้าหมายหรือเปล่า หรือจะเป็นอีกตัวอย่างที่ผมชอบมาก โคบี้ไบรดันตำนาน NBA เขาเล่าว่าตอนอายุแค่ 13 ปี เขาตั้งเป้าหมายชัดเจนว่า ฉันจะเป็นนักบาสที่เก่งที่สุดในโลก เป้าหมายชัดมาก จนเขาสามารถวางแผนชีวิตทุกวันได้ เขาตื่นตี 4ซ้อมก่อนโรงเรียน แยกซ้อมลูกละพันครั้งทุกวัน แม้วันเกิด วันปีใหม่ หรือวันคริสต์มาส พลังของโคบี้ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ครับ แต่มาจากเป้าหมายที่ชัดเจน จนทุกย่างก้าวในชีวิตมีความหมาย กลับมาที่เราครับ การตั้งเป้าหมายไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเสมอไป เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่วัดผลได้ เช่น อ่านหนังสือเดือนละเล่ม ออกกำลังกายอาทิตย์ละ 3 วัน ออมเงินวันละ 20 บาท เป้าหมายเล็กๆ แบบนี้แหละ จะต่อยอดกลายเป็นความสำเร็จใหญ่ในอนาคต และเมื่อคุณเห็นตัวเองขยับเข้าใกล้เป้าหมายทีละนิด คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันกำลังมีชีวิตไม่ใช่แค่ใช้ชีวิต จำไว้นะครับ เป้าหมายที่ชัดเจนไม่ได้ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น แต่มันทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้น และนั่นคือพลังที่แท้จริง ข้อที่ 3 อย่ากลัวความล้มเหลว ล้มเหลวไม่ใช่จุดจบครับ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ ทุกครั้งที่ผิดพลาด ขอแค่คุณไม่ถอย และถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ คุณก็ยังถือว่าก้าวหน้าอยู่เสมอครับ เพราะทุกความล้มเหลวคือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุดในชีวิตเรา คุณเคยล้มเหลวไหมครับ ถ้าเคยแสดงว่าคุณยังกล้าเดิน ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่เคยเจ็บปวด ไม่มีใครเติบโตโดยไม่เคยล้ม ลองนึกถึงชื่อที่เรารู้จักกันทั่วโลก โทมัส เอดิสัน หลายคนรู้จักเขาในฐานะผู้คิดค้นหลอดไฟ แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงว่า เขาทดลองล้มเหลวกว่าหมื่นครั้งก่อนจะเจอสูตรสำเร็จเพียงครั้งเดียว ครั้งหนึ่ง นักข่าวถามเขาแบบประชดว่า คุณรู้สึกยังไงที่ล้มเหลวถึงหมื่นครั้ง เอดิสันตอบกลับอย่างมั่นใจว่า ผมไม่ได้ล้มเหลวหมื่นครั้ง ผมแค่ค้นพบหมื่นวิธีที่ใช้ไม่ได้ผล นั่นคือมุมมองของคนที่ไม่กลัวความล้มเหลวครับ เขาไม่ได้ยอมแพ้ เขาเรียนรู้ อีกคนหนึ่งที่ล้มเหลวแบบสะเทือนชีวิตคือ J.K. Rowling ผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ เธอเคยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่มีงาน ไม่มีเงิน และเป็นโรคซึมเศร้า ต้นฉบับแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มแรก ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ 12 แห่งติดต่อ บางคนบอกว่าเนื้อหาเด็กเกินไป บางคนบอกว่าขายไม่ได้ แต่เธอไม่หยุด เธอไม่ได้บอกตัวเองว่าฉันล้มเหลว แต่เธอบอกว่ายังไม่ถึงคิวของฉันเท่านั้นเอง จนในที่สุดมีสำนักพิมพ์เล็กๆ ยอมรับต้นฉบับ และมันกลายเป็นวรรณกรรมเยาวชนที่ทรงอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ที่โลก ความล้มเหลวไม่ใช่คำสาปครับ มันคือห้องเรียนของชีวิต ทุกครั้งที่เราพลาด เรามีโอกาสกลับไปถามตัวเองว่า ฉันทำพลาดตรงไหน ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ฉันจะปรับปรุงอย่างไรในครั้งหน้า แล้วเราล่ะครับ บางคนกลัวผิดพลาดจนไม่กล้าทำอะไรเลย แต่คนที่กล้าทำแม้จะล้ม เขาคือคนที่เดินอยู่บนถนนของการเติบโต จำไว้นะครับ คนที่ไม่เคยล้มเหลว คือคนที่ไม่เคยลองทำสิ่งที่ยากพอ และคนที่กล้าเผชิญหน้ากับความล้มเหลว คือคนที่พร้อมจะประสบความสำเร็จในวันหนึ่ง อย่ากลัวความล้มเหลวครับ กลัวดีกว่าถ้าเราจะกลัวการไม่พยายาม เพราะวันหนึ่งคุณจะหันกลับมา แล้วขอบคุณความผิดพลาดเหล่านั้น ที่ทำให้คุณแข็งแกร่งอย่างในวันนี้ ข้อที่ 4 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราไม่ได้วิ่งแข่งกับใครครับ เรากำลังวิ่งแข่งกับตัวเองเมื่อวาน เปรียบเทียบตัวเองกับตัวเราในอดีต แล้วคุณจะเห็นความก้าวหน้าอย่างแท้จริง และสิ่งนั้นจะกลายเป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุด เพราะสนามแข่งที่แท้จริง คือใจของเราไม่ใช่เงาของคนอื่น หลายครั้งที่เรามองไปรอบตัว แล้วเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเร็วกว่า หรือดูไปได้ไกลกว่า เราก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเขาถึงเก่งกว่าฉัน ทำไมชีวิตฉันไม่ดีเท่าเขา แล้วความท้อแท้ก็ค่อยๆ คลืบคลานเข้ามาแบบเงียบๆ แต่ความจริงคือ คุณไม่ได้เกิดมาเป็นเขา คุณเกิดมาเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และนั่นคือสิ่งที่ผมนึกถึงไมเคิล เฟลป์สครับ นักว่ายน้ำที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ในโอลิมปิกปี 2016 มีภาพหนึ่งที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก มันคือภาพตอนเฟลป์สกำลังว่ายอยู่ ข้างๆเขาคือแชดเลอคลอส นักว่ายน้ำคู่แข่งที่หันมามองเฟลป์สตลอดทาง ในขณะที่เฟลส์ไม่หันมองใครเลย เขามองไปข้างหน้าตลอดจนเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ภาพนั้นกลายเป็นคำคมในโลกกีฬา Winners focus on winning, losers focus on winners ผู้ชนะมองไปข้างหน้า ผู้แพ้มัวแต่มองผู้ชนะ อีกตัวอย่างที่ทรงพลังมากคือทีโอมาโอเบนดา เด็กชายเคนยาที่เคยถูกล้อเลียนว่าจนที่สุดในโรงเรียน ไม่มีแม้แต่รองเท้าใส่ แต่เขาไม่เคยมองว่าฉันแย่กว่าเพื่อน เขาแค่มองว่า วันนี้ฉันอ่านหนังสือได้เร็วกว่าตัวฉันเมื่อวานหรือยัง วันหนึ่งเขากลายเป็นเด็กที่สอบได้ที่หนึ่งของประเทศ แม้จะไม่มีเงิน ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต เพราะเขาไม่ได้แข่งกับใคร เขาแข่งกับตัวเองทุกวัน กลับมาที่เราครับ ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน100 เมตร ที่ต้องวิ่งให้เร็วที่สุด แต่มันคือการเดินทางไกลที่ต้องเดินให้มั่นคงและยั่งยืน เราทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเอง บางคนประสบความสำเร็จตอนอายุ 25 บางคนตอนอายุ 45 ไม่มีคำว่าสายถ้าเรายังเดินอยู่ ลองถามตัวเองดูนะครับ วันนี้ฉันพัฒนาขึ้นจากเมื่อวานไหม ฉันเข้าใกล้เป้าหมายอีกนิดไหม ฉันเข้าใจตัวเองมากขึ้นไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ไม่ต้องเปรียบเทียบใครเลยครับ คุณกำลังทำได้ดีแล้ว จำไว้นะครับ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเหนือกว่าใคร แต่เกิดมาเพื่อเหนือกว่าตัวเราเมื่อวานทุกวัน และถ้าพรุ่งนี้คุณเก่งขึ้นอีกแค่นิดเดียว คุณก็ชนะแล้วครับ ข้อที่ 5 ฝึกวินัยในตนเอง วินัยคือสะพานที่เชื่อมระหว่างเป้าหมายกับความสำเร็จ หลายคนชอบพูดว่า ยังไม่มีแรงบันดาลใจเลย ยังไม่พร้อมเริ่ม แต่รู้ไหมครับว่า ความจริงแล้ว แรงบันดาลใจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรอให้เกิด แต่มันคือผลลัพธ์ของการมีวินัยและการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงชายคนหนึ่งที่เคยพูดไว้ว่า "If you want to change the world, start by making your bed." หรือถ้าคุณอยากเปลี่ยนโลกให้เริ่มจากการเก็บที่นอนให้เรียบร้อยก่อน เขาคือพลเรือเอกวิลเลียม เอช แมคเรเวน Admiral William H. McRaven อดีตผู้บัญชาการหน่วยซีลของสหรัฐ เขาเล่าว่าในกองทัพการฝึกที่โหดที่สุด ไม่ใช่แค่การว่ายน้ำกลางทะเลหรือแบกเป้ข้ามภูเขา แต่มันคือการฝึกวินัยในสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน การเก็บที่นอนให้เรียบเป๊ะ การตื่นตรงเวลา การขัดรองเท้าให้เงา สิ่งเหล่านี้ฟังดูเล็กน้อยมาก แต่เขาบอกว่า คนที่เก็บที่นอนให้เรียบร้อยได้ทุกเช้า คือคนที่เอาชนะตัวเองได้ตั้งแต่ตื่นนอน แล้วเมื่อวันนั้นล้มเหลวทั้งวัน อย่างน้อยคุณก็กลับบ้านมาเห็นเตียงที่คุณลงมือทำสำเร็จหนึ่งอย่าง
อีกตัวอย่างที่ทรงพลังมากคือไทเกอร์ วูดส์ตำนานนักกอล์ฟระดับโลก พ่อของเขาเริ่มฝึกให้เขาจับไม้กอล์ฟตอนอายุเพียง2 ขวบ แต่สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไม่ใช่แค่พรสวรรค์ แต่คือวินัย ไทเกอร์เคยบอกว่า เขาตื่นตี 5ซ้อมกอล์ฟแล้วไปยกเวท แล้วกลับมาซ้อมพัตต์อีก ทุกวันเป็นปีๆ เขาทำเหมือนเดิมซ้ำๆ จนทักษะกลายเป็นสัญชาตญาณ วินัยทำให้เขาคุมเกมได้ แม้ภายใต้แรงกดดันระดับโลก ไม่ใช่เพราะเขาโชคดี แต่เพราะเขาพร้อมเสมอ กลับมาที่เราครับ วินัยไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอะไรใหญ่โต ไม่ต้องฝึกวันละ 5 ชั่วโมง หรือเปลี่ยนตัวเองข้ามคืน ลองแค่เริ่มจาก ตื่นให้ตรงเวลา จัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย ดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว เดินวันละ 10 นาที อ่านวันละหน้า สิ่งเล็กๆ เหล่านี้เมื่อทำทุกวัน มันจะเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนนิสัย และสุดท้ายเปลี่ยนชีวิตครับ จำไว้เสมอครับ พรสวรรค์จะพาคุณออกสตาร์ท แต่วินัยเท่านั้นที่จะพาคุณเข้าเส้นชัย ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยบังเอิญ แต่เขามีวินัยมากพอที่จะไม่หยุดพัฒนาแม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น คุณไม่ต้องทำให้ดีทันที แค่ทำให้สม่ำเสมอ แล้วผลลัพธ์จะดีขึ้นโดยอัตโนมัติ วินัยเล็กๆ วันนี้คือรากฐานของความยิ่งใหญ่ในวันหน้า
ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ที่ดี อย่าคิดว่าการพัฒนาตนเองคือการอยู่คนเดียวบนยอดเขา เราเติบโตได้เร็วขึ้นเมื่อมีคนดีๆ อยู่รอบข้าง ฝึกฟัง ฝึกเข้าใจ และเรียนรู้ที่จะให้โดยไม่หวังผล สิ่งเหล่านี้จะพาโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณครับ เพราะคนที่อยู่รอบตัวคุณ คือกระจกสะท้อนอนาคตของคุณ บางคนเข้าใจผิดว่าความสำเร็จคือการอยู่คนเดียวบนยอดเขา แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครปีนขึ้นไปจุดสูงสุดของชีวิต ด้วยมือเปล่า และหัวใจที่ว่างเปล่า ความสัมพันธ์ที่ดีคือเชือกนิรภัยในวันที่เราก้าวพลาด และเป็นแรงส่งในวันที่เราพร้อมจะกระโดดข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือสตีฟ จ็อบส์และสตีฟ วอซเนียก หลายคนอาจรู้จักสตีฟ จ็อบส์ในฐานะผู้เปลี่ยนโลกด้วย Apple แต่ถ้าย้อนกลับไปตอนเริ่มต้น เขาไม่มีเงิน ไม่มีความรู้ทางเทคนิคมากพอจะสร้างคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเอง คนที่อยู่ข้างเขาคือวอส สตีฟ วอซเนียก วิศวกรหัวกะทิ ผู้ไม่เคยคิดจะออกหน้า แต่ถ้าไม่มีเขา Apple คงไม่มีวันเกิดขึ้น จ็อบส์เคยพูดว่า ความคิดที่ดีไม่เกิดขึ้นในห้องเงียบๆคนเดียว แต่มันเกิดจากการพูดคุย แลกเปลี่ยน และฟังความเห็นที่แตกต่าง หรืออีกตัวอย่างที่ทรงพลังไม่แพ้กัน เนลสันแมนเดลา หลังจากติดคุกนาน 27 ปี เขาออกจากเรือนจำพร้อมใจที่ไม่มีความแค้น เขาไม่ได้สู้เพียงเพื่อชนะอีกฝ่าย แต่สู้เพื่อเข้าใจกันและกัน เขาเชื่อว่าคุณไม่สามารถสร้างประเทศขึ้นใหม่ได้ ถ้าคุณไม่เรียนรู้ที่จะให้อภัย และทำงานร่วมกับอดีตศัตรู เขาจับมือกับคนที่เคยต่อต้านเขาเพื่อสร้างแอฟริกาใต้ใหม่ นั่นไม่ใช่แค่ชัยชนะทางการเมือง แต่คือชัยชนะของมนุษยธรรม กลับมาที่เราครับ เราทุกคนล้วนต้องการกำลังใจ แต่สิ่งที่สำคัญพอๆกันคือ เราให้กำลังใจคนอื่นได้ไหม ลองฝึกฟังให้มากกว่าพูด ลองเข้าใจให้ลึกกว่าตัดสิน ลองช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน แล้วคุณจะพบว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้สร้างแค่ความสุข แต่ยังเปิดประตูสู่โอกาสอีกมากมายในชีวิต จำไว้นะครับ อย่ามองว่าการพัฒนาตนเองคือการเดินคนเดียว เพราะแม้แต่นักปีนเขามืออาชีพยังต้องมีเชือกพาดไว้กับคนข้างหลัง ถ้าคุณมีคนดีๆอยู่รอบตัว จงรักษาเขาไว้ให้ดี และถ้าคุณยังไม่มี จงเริ่มจากเป็นคนดีคนนั้นให้คนอื่นก่อน แล้วความสัมพันธ์ที่มีค่าที่สุดจะค่อยๆเติบโตขึ้นในชีวิตคุณ ข้อที่ 7 เลิกผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าคุณมีเป้าหมายอยู่ในใจ อย่ารอให้วันพรุ่งนี้มาเปลี่ยนชีวิต เริ่มวันนี้เลยครับ แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ เช่น เริ่มเดิน 10 นาทีต่อวันเพื่อสุขภาพ หรือหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านแค่หนึ่งหน้า มันดีกว่าไม่ได้เริ่มแน่นอนครับ เป้าหมายที่ดีไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าไม่เริ่มลงมือทำ เคยไหมครับ ตั้งเป้าไว้แน่นมาก แต่ยังไม่เริ่มสักที เพราะรู้สึกว่ายังไม่พร้อม ขอรอให้ว่างก่อน ไว้พรุ่งนี้ค่อยทำละกัน แต่พรุ่งนี้ก็กลายเป็นอีกพรุ่งนี้ แล้วสุดท้ายความฝันก็ยังอยู่ที่เดิม เรื่องนี้ผมนึกถึงชายคนหนึ่งที่ตอนเริ่มไม่มีอะไรเลย ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีเงิน และไม่มีแม้แต่ห้องสำหรับเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง เขาคือเจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้ง Amazon ย้อนกลับไปปี 1994 เขามีงานดี เงินเดือนสูง เป็นรองประธานบริษัทการเงิน แต่ในใจเขากลับมีไอเดียเรื่องร้านหนังสือออนไลน์ ตอนแรกเขาก็คิดมาก กลัวล้มเหลว กลัวไม่ work แต่วันหนึ่ง เขาบอกตัวเองว่า ฉันไม่อยากมีอายุ 80 ปี แล้วนั่งเสียดายว่าทำไมวันนั้นฉันไม่ลองเริ่ม วันนั้นเขาลาออกจากงาน ขับรถจากนิวยอร์กไปซีแอตเทิลเริ่ม Amazon ในโรงรถ แบบที่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปรอดไหม วันนี้ Amazon กลายเป็นบริษัทระดับโลก เพราะเขาไม่รอให้พร้อม แต่เลือกลงมือทำตอนที่ยังไม่พร้อมนั่นแหละ อีกคนหนึ่งคือแองเจล่า ดักเวิร์ธเจ้าของทฤษฎี grit ความภาคเพียรที่ยาวนานกว่าแรงบันดาลใจชั่วครู่ เธอเล่าว่าสิ่งที่ทำให้เด็กบางคนไปได้ไกล ไม่ใช่เพราะฉลาดที่สุด แต่เพราะพวกเขาเริ่มลงมือก่อน แม้จะยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้ดีหรือเปล่าตาม กลับมาที่เราครับ บางครั้งเรามัวแต่รอวันดีๆ ที่จะเริ่ม แต่ลืมไปว่าวันนี้คือวันที่ดีที่สุดแล้ว เพราะพรุ่งนี้ที่สมบูรณ์แบบ อยากออกกำลังกาย เดินแค่ 10 นาทีวันนี้ อยากพัฒนาความคิด อ่านแค่หนึ่งหน้า อยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มด้วยการลุกจากเก้าอี้ แล้วลงมือทำเรื่องเล็กๆ สักทีจำไว้เสมอครับ ความล่าช้าคือขโมยความสำเร็จที่แนบเนียนที่สุด และศัตรูของการเติบโตไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการไม่เริ่มสักที ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม แค่เริ่มแล้ววินัยจะพาคุณไปต่อเอง เพราะสุดท้ายแล้ว ความฝันจะเป็นจริงได้ ก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำไม่ใช่แค่ลงมือคิด และนอกจากแนวคิดทั้ง 7 ข้อนี้นะครับ สภาพแวดล้อมการทำงานก็มีผลกับการพัฒนาตนเองมาก ลองจัดพื้นที่ทำงานให้สบาย เช่น ใช้โต๊ะปรับระดับ สลับนั่งยืนเพื่อลดอาการเมื่อยล้า หรือเลือกเก้าอี้ที่เหมาะกับสรีระ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้มีผลกับทั้งสุขภาพ และประสิทธิภาพการทำงานในระยะยาวเลยครับ ท้ายที่สุดครับ ผมอยากฝากไว้ว่า การพัฒนาตนเองไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่มันคือการเดินทางเพื่อเป็นคนที่เราภาคภูมิใจในตัวเองมากที่สุด เริ่มวันนี้เลยครับ เพราะวันนี้คือโอกาสที่ดีที่สุดในการเริ่มต้น แล้วเราจะพบว่าทุกวันคือก้าวใหม่ที่พาเราเข้าใกล้เป้าหมายในฝันมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรัก แล้วเจอกันตอนหน้ากับเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโตจากภายใน สวัสดีครับ